สวัสดีครับ การส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับกับผมพันเอก Jaratphong Kasemmongkol ผู้อำนวยการกองพยาธิวิทยาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ จะขอแนะนำท่านเบื้องต้นในเรื่องเกี่ยวกับการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ในฐานะที่เราเป็นแพทย์นะครับ เราส่งตรวจแลบเพื่ออะไรครับหนึ่งก็คือในเรื่องของว่า เมื่อคนไข้มานะครับ หาเราเรามักจะมีเรื่องของการซักประวัติตรวจร่างกาย ในที่สุดเราจะได้คำว่า professional diagnosis เอาไว้ก่อนแล้วนะครับ เมื่อ diagnosis ในตอนนั้นนะอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ เราอาจจะต้องเจาะเลือดตรวจปัสสาวะ หรือว่าตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อที่จะเป็นการ confirm diagnosis ของเรา ในขั้นแรกถ้าเกิดว่าผลในการตรวจนั้นใช้เวลา เราจะตั้ง turnaround time ไว้ที่ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เป็น เมื่อผลออกมาเราอาจจะให้การรักษาในอย่างถูกต้องได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ไม่เร่งด่วน เราอาจจะให้การรักษาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แล้วนัดมาเพื่อที่จะเจาะเลือดแล้วก็ดูผลนะครับในการ confirm diagnosis 2 ก็คือ เมื่อได้ผลแลบออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้ผลเนี้ยเป็น guideline ที่ว่าเราจะให้การรักษาคนไข้อย่างไร จะเป็นเพียงคำแนะนำหรือว่าการให้ยาหรือว่าเป็นการปรับอะไรบางอย่างนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย เมื่อเราจ่ายให้การรักษาไปแล้ว เรายังสามารถใช้ผลเลือดผลแลบนะครับในการติดตาม follow up นะครับเพื่อดู ผลของการรักษาว่าดีขึ้นหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะใช้ในการที่เรียกว่าเป็น investigation ที่ยากนะครับ เป็นเพื่อให้ได้คำว่า specific นะครับ management หรือว่า diagnostic ต่อไปนะครับ ความสำคัญของการที่เราจะต้องส่ง lab นะครับ มันจะต้องมีทั้ง 3 ประเด็นก็คือเรื่องของการถูกต้องถูกเวลา แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของความถูกต้องเนี่ยผมอยากจะเน้นว่าการเก็บส่งสิ่งส่งตรวจนะครับ มันจะต้องถูกต้องเริ่มตั้งแต่การติดสติ๊กเกอร์ label นะครับ แล้วก็วิธีการเก็บที่มาตรฐานนะครับ แล้วก็ถูกเทคนิครวมทั้ง ลำดับเวลาของเราที่เจาะเลือดนะครับ หรือว่าที่เราเก็บสิ่งส่งตรวจถ้ามี label ได้นะครับ ก็ควรจะเป็น label ที่ตรงมากับสิ่งที่เราส่งมานะครับ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนครับ นอกจากตัวเราที่เป็นคนเก็บ specimen เก็บสิ่งส่งตรวจจะปลอดภัยแล้วเนี่ย เราต้องคำนึงด้วยถึงว่าเราจะส่งมาให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเขาปลอดภัยได้อย่างไร เช่น เราต้องปิดฝาให้สนิทนะครับ ไม่มีการรั่วไหลรั่วซึมออกมา วิธีการซีลการส่งตรวจอย่างถูกต้องนะครับ กองพยาธิวิทยานะครับ มันก็แบ่งออกเป็นแผนกต่างๆนะครับ แผนกที่จะพูดถึงแผนกแรกก็คือแผนกชีวเคมีนะครับแผนกชีวเคมีนี่เป็นการตรวจทางด้านเคมีตรวจทางด้านอิมมูโนแล้วก็ตรวจทางด้าน HIV นะครับถัดมาเป็นแผนกโลหิตวิทยาอันนี้ที่เราคุ้นเคยกับเรื่องของตรวจเกี่ยวกับเม็ดเลือดนะครับ CBC เม็ดเลือดขาวการตรวจปัสสาวะด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของห้องปฏิบัติการ กลางที่ตึกสิริกิติ์นะครับห้องปฏิบัติการนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อรองรับตึกสิริกิติ์ทั้งตึกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่เพียงห้องฉุกเฉินเดิมทีเดียวเรามองดูว่าแลบที่เป็นแลบฉุกเฉินเนี่ยเราต้องแข่งกับเวลานะครับเพื่อให้การรักษาได้อย่างรวดเร็วและคนไข้สามารถ เข้าโรงพยาบาลหรือเข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งกรณีที่จะต้องผ่าตัดด่วนนะครับในวันนั้นเราสามารถได้ผลเลยนะครับส่วนธนาคารเลือดนะครับก็เป็น เราไม่ได้รับบริจาคเลือดที่นี่นะครับเราจะเป็นหน่วยที่สั่งออเดอร์เลือดมาจากสถาบันพยาธิและก็สภากาชาดนะครับเพื่อเอามา supply ให้กับแพทย์ทุกท่านที่จะต้องการใช้เลือดสำหรับผู้ป่วยในกรณีต่างๆนะครับแผนก อณูพันธุศาสตร์นะครับแผนกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจทางด้าน molecular นะครับตรวจไวรัสตรวจในเรื่องของโควิดที่ผ่านมานี่จะเป็นงานหนักงานใหญ่เลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของแลบจุลชีววิทยาเป็นห้องปฏิบัติการที่ตรวจทางด้านแบคทีเรียมีการ ตรวจ drug specific นะครับ drug resistant นะครับสำหรับเชื้อด้วยนะครับนอกจากนี้ก็เราก็จะแบ่งออกเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ในการเก็บส่งตรวจเลือดก็คือหน่วยเจาะเลือดนะครับแล้วก็หน่วยที่รับสิ่งส่งตรวจในกรณีที่ส่งมาจากวอร์ดต่างๆแล้วก็ มาจากที่นอกโรงพยาบาลนะครับแล้วก็กระจายเข้าสู่ห้องปฏิบัติการอย่างถูกต้อง ในตอนเช้าๆคนไข้ที่เขาเข้ามาเข้าคิวรอเจาะเลือดนะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนในการรับคิวนะครับในตอนเช้าโดยส่วนใหญ่ก็จะมากันเยอะมากนะครับมากันตั้งแต่คนไข้จะมารอกันตั้งแต่ตีสี่กว่าๆมาถึงตีห้าแต่เราเปิดทำการจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มรับคิวได้กันประมาณเวลาตีห้าครึ่งนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาเจาะเลือดที่ประมาณ6โมงนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนเมื่อรับคิวไปแล้วเจ้าหน้าที่เราจะเริ่มลงทะเบียนคีย์ต่างๆนะครับคีย์จากแปลงจากกระดาษเข้ามาสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็คิดเงินเก็บเงินอะไรทั้งหลายนะครับแล้วเมื่อได้ลำดับต่อไปก็คือจะเข้าสู่ห้องเจาะเลือดซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มานั่งเจาะเลือดให้นะครับ มีทั้งที่ตึก อาคารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็อาคารเฉลิมพระเกียรติสกนะครับมีทั้งสองที่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกข้าราชการสิทธิ์เบิกได้จ่ายตรงกรมบัญชีกลางหรือว่าเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลก็เชิญที่ตึกสกนะครับ ส่วนในเรื่องของถัดมานะครับถ้าเกิดว่าเป็น เป็นการส่งแลบเข้าไปในศูนย์นะครับเมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยมันจะมีรางอัตโนมัติส่งเข้าไปที่ศูนย์รับแลบแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของแลบต่อไปเริ่มตั้งแต่ Pre-analytic Analytic แล้วก็ Post Analytic มานะครับแล้วก็รายงานผลออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับในรูปแบบต่างๆในตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของบทบาทของเราในฐานะที่เป็นแพทย์นะครับ เราจะต้องมีการ request นะครับสิ่งเจาะเลือดมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยผมอยากจะชักชวนเรานะครับในฐานะที่เป็นบุคคลรุ่นใหม่นะครับ เราจะใช้เรื่องของการทำ paperless ในการส่งแลบนะครับอันนี้คือหน้าของที่เราใช้เป็นหลัก ในระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำวินิจฉัยนะครับแล้วก็สั่งยานะครับตลอดจนเราสามารถสั่งแลบและสั่งเอ็กซเรย์ได้นะครับถ้าเราจะสั่งแลบก็ให้มาตรงลูกศรแดงนะครับแล้วก็คลิกคำว่า ส่ง แลบนะครับ เมื่อคลิกแล้วจะเข้าสู่หน้าที่มีรายการแลบออกมานะครับโดยรายการนี้จะเรียงตามเหมือนกับใบเจาะเลือดนะครับเป็นหมวดหมวดทั้งแผนก hemato แผนกของ blood chemistry จะเป็นเรื่องของ urine analysis ขอให้ท่านนั่งศึกษาดูนะครับเราคลิก เลือกติ๊กลูกศรนะครับแล้วมันจะย้ายข้อมูลที่เราติ๊กไปอย่างฝั่งขวานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเห็นว่าสมมติว่าเราเลือกได้แล้วเนี่ยครบนะครับมันก็จะมีราคาออกมาด้วยแล้วก็ราคารวมทั้งหมดนะครับบางทีเราต้องฝึกให้คุ้นเคยเอาไว้นะครับมันจะไม่ยากอะไรครับแล้วก็กดคำว่าส่ง request นะครับเมื่อส่ง request ไปเรียบร้อยนะครับมันก็จะกลับเข้ามาสู่ตรง หน้าที่เราเริ่มต้นนะครับตรงจุดที่2นะครับเราก็มาดูคำว่า check request นะครับเมื่อเราเช็ค request เนี่ยคลิกเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับขอให้น้องๆช่วยตรวจดูตัวคำว่า VN นะครับแล้วก็วันที่นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรานัดคนไข้มาวันไหนเราก็ระบุวันนั้นหรืออยากจะให้คนไข้มาเจาะเลือดก่อนล่วงหน้าเราก็ระบุวันนั้นไปนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ ถ้าเกิดเราสามารถปริ้นที่โต๊ะเราได้โต๊ะทำงานเราได้เราก็สั่งปริ้นนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ โน้ตไปให้ทางคุณพยาบาลที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ทำการปริ้นต่อไปนะครับรายละเอียดต่อไปขอเชิญอาจารย์ท่านต่อไปเลยครับ